สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เต็นท์ 11 2 Auto เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถตู้เชิงพาณิชย์นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถตู้ที่ไว้สำหรับขนของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่า part ขนส่งสินค้าต่างๆนะคะ ต้องเป็นรถตู้ TOYOTA HIACE 3.0 นะคะ ปี 2016 คันนี้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นพลาสติกสีเทานะคะ มีไฟหน้าตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ สภาพภายนอกก็ยังถือว่ายังดีอยู่เลยนะคะ ดีมากๆด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางขอบ 15 นะคะ ยางก็ตามสภาพการใช้งานเลยนะคะ แต่ยังใช้งานได้อีกนานเลย เนี่ยเราดูสภาพนี้เลย ขอบนะคะเส้นขอบยังตรงแนวนะคะ ไม่มีการชนนะคะคันนี้ เรามาดูด้านหลังกันหน่อย ไฟท้ายให้นะคะ โลโก้โตโยต้า เปิดดูข้างในกันหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ที่เปิดไฟฟ้า ภายในค่ะกว้างขวางนะคะ สามารถขนมอเตอร์ไซค์ได้คันถึง2คันเลยนะคะ ด้านในนะคะ พื้นก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ข้างในเนี่ยถือว่าไม่โทรมเลยนะคะ เพดานก็ยังใหม่กริบอยู่เลยนะ มีลำโพงให้ข้างในด้วยนะคะ เราเปิดให้ดูด้านในกันก่อนเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูด้านในใกล้ๆเลยนะคะ เพดานอะไรข้างในนี่ถือว่าใหม่นะคะ สภาพยังดีมากอยู่เลย ไม่มีเป็นคราบน้ำมัน ไม่มีเป็นคราบสนิมนะคะ ไว้สำหรับขนของใช้งานโดยเฉพาะเลยคันนี้ค่ะ ประตูก็จะเป็นประตูสไลด์นะคะ นี่เลยมีแม่แรงให้ อยู่ตรงนี้นะคะ ของก็ยังอยู่ครบอยู่ นี่ค่ะ ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูออปชันด้านในกันค่ะ เรามาดูด้านในกันเริ่มจากฝั่งโน้นนะคะ กระจกนะคะเป็นแบบหมุนมือให้นะ ตัวนี้ก็มีตัวล็อกประตูให้นะคะ มีลำโพงใหญ่มาก มีที่จับมือขึ้นลงนะคะ นี่เลยตรงนี้ยังใหม่อยู่เลยยังไม่ได้แกะนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีกระจกให้นะ แต่ว่ามีที่เสียบใบขับขี่บัตรประชาชนให้อยู่นะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถเก็บเอกสารได้ด้วยพวงมาลัยก็เดิมๆเลยค่ะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ จับกระชับมือพวงมาลัยหนังนะคะ ใหม่กริบเลย มีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะคะ ไมล์นะคะ ไมล์ก็ตามสภาพการใช้งานเลยนะคะสำหรับรถตู้ก็อยู่ที่ 140,000 นะคะ ไม่มากจนเกินไปเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งซ้ายกันค่ะ ฝั่งด้านคนนั่งนะคะ ก็จะมีที่บังแดดให้นะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ มีไฟให้เรียบร้อย เพดานก็ถือว่าใหม่กริบเลย ไม่มีคราบน้ำคราบน้ำมันหรือคราบเหลืองเลยนะคะ สภาพถือว่าใหม่มากๆด้านในนะคะ เรามาดูตรงคอนโซลกันหน่อยเนาะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ใหม่กริบนี่นะคะ เก็บเอกสารสำเนารถคู่มือการใช้รถนะคะ ค่อนข้างกว้างนะ ใส่ได้เยอะนะคะ ของตรงนี้ มีแอร์ให้ 4 ช่องเลยด้านหน้า แอร์เย็นมากๆเลยค่ะ ตัววิทยุนะคะ เราก็มี USB ให้ มีวิทยุ FM AM ให้นะคะ มีที่เสียบ AUX ให้นะคะ เสียบ CD DVD ได้เนาะ แอร์ก็หมุนมือนะคะ มี ตรงนี้นะคะเป็นที่ชาร์จนะคะ นี่เสียบได้เลย เสียบได้เลย นะคะ ตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ ถึงจะเป็นเกียร์กระปุกอะแต่ว่าขับง่ายมากเลยนะคะ คันนี้ผู้หญิงก็ขับได้สบายๆเลย เบรกมือ ตรงนี้เป็นเบาะนั่งได้3คนเลยนะ นี่นะคะ เราสามารถพับเก็บได้ ถ้าเราไม่ได้นั่งนะ ตรงนี้ก็ นี่เลย วางแก้ววางของได้อีกเยอะเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างจะเหลือเฟืออยู่นะคะคันนี้นะคะ ไม่อึดอัดนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะอยู่นะ สายรัดเบลให้อะไรก็มีครบนะคะ ตรงนี้ สวยงามมาก เดี๋ยวเราพาไปดูตัวเครื่องกันค่ะ มาค่ะ เรามาอยู่กับตัวเครื่อง 3.0 นะคะ มาดูใกล้ๆกันเลย นะคะ แถบด้านซ้ายนะน็อตไม่มีการ ไขนะคะ ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ นี่เลยเรามาดูขอบรถ ไปเลย สวยๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เป็นอาร์ครูกลมๆสติกเกอร์นี่อยู่ครบเลย สวยงามค่ะ ด้านในดูด้านในด้านขวากัน ก็ยังเดิมๆครับ อันนี้ก็คือเครื่องเดิมๆเลย เครื่องสวยพร้อมใช้งานนะคะ แล้วรถก็พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เราจะพาไปดูราคากันค่ะ สำหรับ TOYOTA HIACE 3.0 ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 478,000 บาทย้ำนะคะ 478,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รถคันนี้ไปพร้อมใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วราคาไม่ถึง 500,000 ด้วย แล้วก็ผ่อนถูกด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เองนะคะ ลูกค้าพร้อมจองนะคะ เรา สามารถนำรถไปให้ดูถึงบ้านได้นะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ฟรีอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยศูนย์บริการนะคะ ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรเลยนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถตู้เชิงพาณิชย์ รถตู้ทึบไม่มีที่นั่งแบบนี้นะคะ ต้องรีบมาจองกันเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้หายากมากแล้วก็ไม่ค่อยมีรถเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะต้องการดูรถเพิ่มเติมนะคะคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาหาเราได้เลยนะคะ เดี๋ยว สัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีรถคันไหนมารีวิวอีกเดี๋ยวไปดูกันค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ